รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย Elite Health Plus จากเมืองไทยประกันชีวิต สวิตเซอร์แลนด์ทัวริซึม มันเป็น mood ของเมืองเหมือนแบบพวกคาร์ลวีวาลีอะไรพวกเนี้ยที่แบบว่าเป็นมี thermal bath เยอะๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่งถ้าใครมาสวิสแล้วอยากจะแบบมา หมู่บ้านที่แบบเล็กๆ มีคนอยู่ไม่กี่คน มีบ้านเก่าๆ บ้านไม้เก่าๆ โบราณอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เป็น mood ของการผ่อนคลายพักผ่อนเอ่ออย่างโรงแรมที่เรานอนเนาะเลอบริสตอลอย่างเงี้ยก็จะมีสระซึ่งแบบแช่ไปแบบโหวิวคือแบบ เลอค่ามหาศาลมาก ยังไม่กลับบ้านง่ายๆนะคะ มาสวิตเซอร์แลนด์ทั้งทีค่ะ ครั้งนี้เราก็มาอีก เมืองหนึ่งที่ยังไม่ค่อยมาเลยอะมาสวิตเป็นสิบรอบเมือง Leukerbad เนี่ยเป็นเมืองที่ยังไม่เคยมาเลย แล้วเป็นเมืองที่มีชื่อเสียงในเรื่องเป็นเหมือน wellness เป็นเหมือนที่ที่แบบมา heal มาเยียวยารักษา เพราะว่าเขามี thermal bath ค่ะ แล้วก็มีวิวสวยๆ รอบเมืองเลย แต่ว่าจะมีอะไรมากกว่านี้เดี๋ยว ตามเรามาวันนี้ตามทอล์คเรื่องเที่ยวกับกาญจนา หงษ์ทองมาค่ะ พร้อมแล้วสำหรับกิจกรรมแรกใน Leukerbad นะคะ ก็คือ snowshoeing <laughs> คือวันนี้อากาศไม่ได้เป็นใจเท่าไหร่แต่ว่าเรามาแล้วใดๆ คือเราก็ต้องลุยต่อ จริงๆ มันมีหลายกิจกรรมเนอะอย่างที่ shop ที่เราไปเมื่อกี้ก็เขาก็มีสกีมี snowshoeing เป็น winter activity อะไรอย่างเงี้ยหลาย ๆ อย่างเลยอะค่ะ แล้วแต่ว่าเราจะเลือกทำอะไรแต่ว่าบังเอิญเราเพิ่งไปสกีมานะ วันนี้ขอเป็น snowshoeing กันละกัน ตอนนี้อุปกรณ์เราพร้อมแล้วค่ะ ใดๆก็คือเวลามาทำกิจกรรมในช่วงฤดูหนาวแบบนี้เนาะอุปกรณ์แต่งองค์ทรงเครื่องก็ให้พร้อมหน่อยละกันมันจะได้รับมือกับอากาศหนาวๆได้อะไรเงี้ยอย่างวันนี้เราก็พร้อมเลยเต็มที่ส่วนของเรื่อง snowshoeing นะคะ อุปกรณ์มันก็จะมีแค่นี้แหละ นี่เป็นไม้เท้าแล้วก็อันนี้ค่ะที่เราจะต้องใส่ให้พอดีกับขนาดเท้าของเรา ถ้าฝนตกแบบนี้นะคะ หรือว่าหิมะตกอะไรเงี้ยก็เลือกรองเท้าที่มันเป็น waterproof หน่อย จะได้แบบว่าสนุกกับกิจกรรมนี้ลุย เดินขึ้นแบบเหมือนจริงๆเหมือน hiking นี่แหละเออแต่มันยากตรงเดินแล้วหนึบหนึบเพราะมันเดินบนหิมะอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็จะแบบช้านิดนึงแต่ว่าครั้งนี้มันเป็นการเดินในป่าสนแบบเนี้ยก็ ไปกันต่อ นี่เดินจะหอบเลยอ่ะ เหนื่อย <laughs> เหนื่อยมาก คือ มันเป็นการเดินย่ำบนหิมะเนาะแล้วแบบมันจะแบบเหมือนเดินแล้วเดินบนเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยคือต้องปลดเสื้อออกอ่ะไม่งั้นมันร้อนไงมันเหมือนจริงๆเหมือน hiking เลยอ่ะเออแต่เส้นทางนี้ก็จะดีเป็นการเดินรอบๆหมู่บ้านรอบๆเมืองเอ่อ Leukerbad ซึ่ง ตรงนี้จะเป็นป่าสนเนาะ คนก็ใช้ location นี้เป็นการเดินได้ระหว่างเดินมองไปด้านนู้นมันก็จะเห็นวิวเมืองหลังคาบ้านเต็มไปหมดเลยทำให้รู้ว่าเมืองนี้รอบๆเป็นภูเขา เมืองอยู่ตรงกลางแล้วก็ไอ้อันเนี้ยก็จะเป็นกำแพงที่สร้างขึ้นมีอยู่สี่อัน หนึ่งสองสามสี่อันนี้ให้หนึ่งในสี่อะไรเงี้ยเอาไว้ปกป้องเมืองเขาสร้างไว้ปกป้องเมือง กิจกรรมฤดูหนาวเนี่ยเยอะเลยนะคะเมื่อกี้เมื่อเช้าก็ไป snowshoeing ไปแล้วใช่ไหมเดี๋ยวขึ้นไปดูวิวบ้างดีกว่าแต่วันนี้อากาศไม่ค่อยดีไงแต่ที่นี่เนี่ยที่ Leukerbad เนี่ยก็จะเป็นอีกเมืองหนึ่งเนาะที่มี cable car ขึ้นไปข้างบนยอดแล้วก็เป็นจุดสตาร์ทสำหรับการทำ activity ทุกอย่างอย่างเช่นหน้าหนาวแบบนี้คนก็จะขึ้นไปสกีก็จะขึ้นทางนี้แล้วก็หรือจะกิจกรรมอะไรใดๆก็แล้วแต่แล้วก็เป็นร้านอาหารอะไรอย่างนี้ด้วยค่ะสำหรับใครที่ขึ้นไปทำกิจกรรมแล้วต้องอยากจะกินอาหารชมวิวอะไรอย่างเงี้ยก็ขึ้นไปที่นี่ก็ให้เปิด เที่ยวแรกแปดโมงครึ่งถึงเที่ยวสุดท้ายสี่โมงครึ่งนะคะสี่โมงครึ่งก็จะเป็นเที่ยวสุดท้ายที่ลงมาอย่างเงี้ย ก็ไปอีกเขาจะวิ่งทุกยี่สิบนาทีอันนี้ใกล้แล้วเดี๋ยวเข้าไปกัน มาถึง Leukerbad ทั้งทีเนี่ยนะคะสิ่งเดียวที่ไม่ควรพลาดเลยก็คือมา thermal bath ค่ะเป็นสิ่งที่มีชื่อเสียงที่สุดของเมืองเรียกว่าเอ่อเป็นอะไรที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกให้มาที่นี่เพราะว่ามันเป็นเมืองที่มีเขาเรียกอะไรอ่ะเป็นเมืองที่ มีชื่อเสียงเรื่อง wellness เรื่องเอ่อการรักษาเยียวยาอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าวิวสวยอากาศดีแล้วก็มีน้ำที่เอ่อเขาเรียกอะไรนะเป็นน้ำแร่อะไรอย่างนี้ก็เดี๋ยวเราลงไปแช่กันที่นี่เนี่ยถ้าเป็น Public มีอยู่สามที่นะคะส่วนโรงแรมถ้าเป็นโรงแรมแบบห้าดาวโรงแรมที่ดีเนี่ยเขาก็จะมี private ของเขาแต่ถ้าเกิดเป็น Public เนี่ยมีอยู่สามซึ่งที่นี่เนี่ยที่เรามาเนี่ยเป็นเอ่อตัว center ก็คือลอยเอ่อ Leukerbad Thermal ข้างในจะมีสิบเอ็ดสระค่ะแยกย่อยไปสิบเอ็ดสระแต่ละสระอะไรเงี้ยเนาะก็เดี๋ยวเราดูก่อนว่าเราจะลงสระไหนดีแต่ผู้คนคึกคักมากข้างในก็มีอาหารด้วยนะคะมีคาเฟ่เอ่อมีซาวน่าด้วยแล้วก็เมื่อกี้เห็นมีร้านทำผมอยู่ตรงนี้ด้วยก็คือถ้าใครมาแล้วรู้สึกว่าอยากจะชิลอยากจะนั่งแช่ชมวิวอะไรอย่างเงี้ยเหมาะมากแต่เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่า ตรงนี้มีอีกนะคะเมื่อกี้เดินสำรวจจากข้างหน้ามาตรงนี้มีอีกสระหนึ่งซึ่งอยู่ติดภูเขาเลยทีนี้เนี่ยตอนกลางคืนเนี้ยถ้าอยู่ถึงเนี้ยเขาจะมี light show ด้วยนะตรงนี้ก็จะมีแบบเหมือนโชว์แสงอะไรอย่างนี้นะสวยๆเพราะว่าตรงนี้ทำเหมือนแบบเหมือนไอ้ที่ช็อกโกแลตฟองดูเลยเนี่ยตรงเนี้ยไอ้กลางสระน้ำเนี่ยไปไปเปลี่ยนชุดกันดีกว่าแต่ว่าเราได้ตั๋วมาแล้วเขาเปิดสามร้อยหกสิบห้าวันเลยนะคะที่นี่ไม่มีวันไหนปิดเลยได้นี้มาแล้วเป็นเอ่อเป็นตั๋วที่แบบเข้าซาวน่าได้เข้าไอ้อันเนี้ยได้ทุกบ่อเลยไปไปกันดีกว่า ที่ Leukerbad เนี่ยเขาจะมี Information Center นะคะก็อยู่ใจกลางเมืองเลยตรงนี้ก็จะเป็นศาลาว่าการ Rathaus เนาะแล้วก็ร้านขายยาโรงแรมทุกสิ่งอย่างนี้อยู่ตรงนี้หมดเลยค่ะรวมถึง Thermal Bath เราเดินผ่านมาก็อยู่ตรงนู้น Thermal Bath ศาลาว่าการแล้วตรงนี้เป็น Tourist Information Center กรณีที่มาแล้วแบบไม่มีไอเดียเลยว่าจะไปเที่ยวไหนมาตรงนี้ก่อนเลยค่ะข้อมูลเต็มไปหมดพร้อมกับเจ้าหน้าที่ที่คอยให้คำแนะนำด้วยนี่เห็นไหมเขาก็จะแบบมีบอกหมดเลยว่าเราควรไปไหนอะไรยังไงดี พูดถึงการเดินทางในสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยนะคะไม่มีอะไรคุ้มเท่ากับการใช้ Swiss Pass อีกแล้วค่ะจริงๆชื่อเต็มเนี่ยเขา Swiss Travel Pass นะเราก็เรียกกันสั้นๆ Swiss Pass Swiss Pass ซึ่งมันดีตรงที่เป็นบัตรที่ใช้เดินทางในสวิสได้ไม่จำกัดเลยนะคะช่วยประหยัดเวลาช่วยประหยัดเงินได้ดีเลยแทนที่จะต้องซื้อตั๋วทีละใบก็สามารถใช้ Swiss Pass ใบเดียวนี่แหละค่ะเดินทางได้ทั่วสวิสเลยแล้วใช้กับ บริการขนส่งสาธารณะในสวิสได้ไม่จำกัดเลยนะคะ นอกเหนือจากรถไฟเนี่ยนั่งรถบัสก็ได้ เรือก็ได้ รถรางก็ได้ cable car ก็ได้ รวมถึงรถไฟสายชมวิวที่มีชื่อเสียงอย่าง Glacier Express แล้วก็ Bernina Express ด้วยนะคะ แต่ตรงนี้อาจจะต้องมีค่าจองเพิ่ม เรียกว่าสามารถใช้เดินทางในขนส่งสาธารณะในสวิสได้มากกว่า เก้าสิบ เมือง แล้วบางยอดเขานี้ขึ้นฟรีด้วยนะคะ เช่นริกิอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นยอดพวกแมทเทอร์ฮอร์น จุงฟราวอะไรพวกนี้หรือว่าชิลทอน พวกนี้ก็จะใช้เป็นส่วนลดได้ Swiss Pass ก็จะมีทั้งแบบยืดหยุ่น แล้วก็แบบใช้ติดต่อกัน เราก็สามารถออกแบบได้เลยนะคะ ว่าเราจะเลือกซื้อกี่วัน เพราะว่า Swiss Pass จะมีหลายระยะเวลาเนาะ มี สาม วัน สี่ วัน หก วัน แปด วัน จนถึง สิบห้า วัน ที่นั่งเนี่ยก็จะมีให้เลือกเป็นชั้น หนึ่ง หรือว่าชั้น สอง ก็ได้ และยิ่งใครเดินทางแล้วกับลูกๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บัตร Swiss Pass ก็ฟรีสำหรับเด็กอายุ สิบห้า ปี และต่ำกว่า สิบห้า ปีด้วยนะคะ แล้วก็แต่ต้องเดินทางพร้อมผู้ใหญ่นะ แล้วก็ยังมีส่วนลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับคนที่อายุระหว่าง สิบหกถึงยี่สิบสี่ ปีด้วย ที่ดีกว่านั้นคือเวลาใครที่ชอบพิพิธภัณฑ์เนี่ยคุ้มมาก เพราะว่าใช้เข้าพิพิธภัณฑ์ทั่วสวิตเซอร์แลนด์ได้ฟรีค่ะ เห็นไหมบอกแล้วว่าคุ้มจริงๆ โอ้โห เมื่อกี้ไป Thermal Bath มาค่ะ Leukerbad Thermal Bath เนาะ ซึ่งก็ดีอ่ะ ดี เขาแช่กัน เขาบอกว่าแช่ประมาณ ยี่สิบสามสิบ นาทีอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ฉันไปแบบเกือบชั่วโมงเลย เพราะว่ามันมีหลายมุมไง โอ้ มันมีมุมแบบ outdoor ที่แบบเห็นวิว แล้วมันก็มีมุมแบบ indoor ที่มีบาร์ด้วย บาร์ก็จะมีแบบเครื่องดื่มอะไรอย่างเงี้ย คนก็จะแบบเยอะมาก อืม เพราะวันนี้อาจจะแบบวันนี้อากาศไม่ค่อยดีด้วยมั้ง คนก็รู้สึกว่า เอ้ย ไปแช่น้ำดีกว่า แต่แช่แล้วรู้สึกมันแบบผ่อนคลายมากเลยอ่ะที่นี่ ก็เผื่อใครมา Leukerbad ที่นี่คือไฮไลท์เลยนะคะ คือจริงๆไม่จำเป็นที่ไม่จำเป็นต้องไปที่นี่ก็ได้ เพราะว่าถ้าเป็น Public อ่ะเขามี สาม ที่ไงอย่างที่บอกไป แล้วก็ตามโรงแรมก็อาจจะมีด้วย เช่น โรงแรมที่เรามาเช็คอิน นี่ผมยังเปียกอยู่เลยนะเนี่ย <laughs> เรามาเช็คอินที่ Le Bristol ค่ะ จริงๆอยู่ใจกลางเมืองเลยนะ Le Bristol แล้วก็น่าพักมากๆค่ะ เข้ามาปุ๊บก็จะเห็นเลยว่าโปร่งโล่ง อืม โปร่งโล่ง มีความแบบใช้ไม้ตกแต่งอะไรอย่างนี้ แล้วก็ดูใหม่ด้วยนะ เอาจริงๆก็ดูใหม่เนาะ เขาน่าจะ renovate อะ เราคิดว่าอะไร น่าพักพอสมควร แต่ว่าจะมีมุมไหนบ้าง อย่างมุมล็อบบี้เนี้ยเราก็ว่าเขาแต่งแบบเหมือนสแกนสแกนไหม เออ ดูทรงเหมือนแบบว่าดูทรงแบบสแกนสแกนแบบเรียบๆ สะอาดสะอาด แบบสีแบบ earth earth อะไรอย่างเงี้ย พวกของประดับพวกอะไรเงี้ย ใดๆคือล็อบบี้เขาเนี่ยเห็นวิวด้วยนะ เดี๋ยวมาดูกัน เดี๋ยวเราไปดูมุมอื่นของ Le Bristol กันก่อนเนาะ แต่ว่าก่อนจะไปพูดถึงเมืองนี้นิดนึงก่อนว่า จริงๆเขาบอกมันเป็นเมืองที่แบบ wellness อะไรอย่างเงี้ยเนาะ คนมา เยียวยารักษาดูแลสุขภาพ mood เดียวกับพวกคาร์โลวีวาลีอะไรอย่างเงี้ยมีพวก thermal bath อ่ะเหมือนบูดาเปสต์อะไรเงี้ยแต่เราว่าวิวรอบๆเนี่ยมันน่าจะเป็นเหมือนเมืองตากอากาศมากกว่า คือวิวสวยมาก แล้วมองแบบเนี่ยอันนี้ตรงล็อบบี้ล็อบบี้จะเปิดโล่งเป็นกระจกกระจกกระจกแล้วแบบเห็นวิวข้างหน้าเลย ซึ่งต่อให้วันนี้อากาศแบบตุยๆนะแต่แบบดูวิวก่อนวิวคือแพงมาก ไปดูห้องแล้วก็ไปดู facility ส่วนอื่นๆกันดีกว่า บาร์ก็มีนะจ๊ะดูเขาแต่งสิดูเขาแต่งนี่เห็นไหมสวยใช่แต่งแบบว่าแก้วๆอะไรอย่างเงี้ย คือบางแบบบางคนอะนะหนาวๆอะไรเงี้ยก็ดื่มอะไรอย่างเงี้ยไงก็มีบาร์แล้วก็มีห้องอาหารด้วยห้องอาหารก็จะเป็นแบบ all day dining เลยเช้ากลางวันเย็นจบที่นั่นคือถ้าใครไม่ได้ออกไปเที่ยวไหนก็จะใช้บริการของเขาก็ได้แต่มื้อเช้าก็เลิศอยู่เออมื้อเช้าก็เลิศอยู่อ่ะงั้นเดี๋ยวไปดูห้องกันดีกว่า มาดูห้องเขากันดีกว่าเนาะแต่อันนี้เป็นห้องสวีทนะคะ ซึ่งมี part ของ living room แล้วก็ห้องนอนอะไรอย่างนี้เป็นสัดส่วนเลยอ่ะเริ่มจากเข้ามาเนี่ยมันก็เป็นพื้นที่โล่งๆก่อนตรงนี้นะ คือจริงๆ พวกยุโรปนะเขาไม่ได้แต่งอะไรแบบเยอะแยะอยู่แล้วไงอ่ะมาดูห้องรับแขกก่อนค่ะ ก็จะเป็นห้องที่จุดเด่นคือมี space พูดง่ายๆ ก็จะแบบมีเครื่องทำกาแฟ มีกาต้มน้ำแล้วก็โล่งๆเลยนะ เออเขาเน้นโทนสีแบบทึมๆนิดนึงอ่ะเออไม่ได้มากมากมายอะไร แต่ที่มากมายคือวิวค่ะ ต้องผายมือแบบนี้เลยจ้ะวิว จะนั่งทำงานตรงนี้ก็ได้นะเนี่ย อืม นั่งทำงานตรงนี้ แล้วก็ดูวิว โอ้ยเลิศอ่ะ หรือไม่ก็เปิดประตูออกไปนั่งข้างนอกโน่นข้างนอก แล้วก็ชิลไปข้างนอกเลิศนะตรงนี้ อืม ห้องนี้เลิศ เพราะว่ามันเป็นห้องทำงานที่แบบดูวิวสิ วิวเลอค่ามหาศาลมาก <laughs> ห้องนอนมีสองห้องนะ ห้องนี้เป็น master แล้วก็อีกห้องหนึ่งก็จะแบบอ่ะโอเค สมมติมาเป็นครอบครัวใช่ไหมลูกสองนอนห้องนู้นมีสองเตียง พ่อแม่นอนห้องนี้อะไรเงี้ยเพราะห้องนี้เป็น master ตรงนี้ก็จะเป็น space ที่แบบวางกระเป๋า โต๊ะเครื่องแป้งเออเครื่องแป้งอะไรอย่างงี้ แล้วก็เอ่อตู้เสื้อผ้า ตู้เสื้อผ้าอะไรอย่างงี้ อืม safety box อะไรเงี้ย อยู่ตรงนี้หมด เห็นวิว เห็นไหมล่ะ ความเลอค่าคือนอนจากเตียงต้อง take วิวไปจ้ะ คือแบบตื่นมาปุ๊บฮัลโหลวิวอะไรอย่างเงี้ย คือแบบเลิศมากเนาะ อืม ทีวีมีให้นะคะ ดูการแต่งห้องในยุโรปนี่แบบเขาจะน้อยมากเลยนะ มีแค่ภาพเขียนแบบโอ้โหเตียงจบ เออ ไม่ต้องแบบเยอะแยะมากมายอะไรอย่างเงี้ย ส่วนหัวเตียงก็จะเป็นไม้ก็บอกแล้วเรียบง่ายมินิมอล ส่วนของห้องน้ำก็กว้างขวางเลยนะ เออ พอเป็นสวีทปุ๊บมีสอง sink ให้ด้วยนะ แล้วก็มี bathtub ให้ไอ shower ก็มีตู้ปิดไปมีฮีเตอร์ในห้องน้ำด้วย เพราะว่าบางที่อ่ะบางทีอย่างข้างนอกอย่างเงี้ยติดลบนะตอนเนี้ย แต่เราจะไม่รู้สึกว่ามันหนาวนะ เพราะว่ามันมีฮีเตอร์ทุกมุม มีไดร์เป่าผมให้นะคะ แล้วก็พวก amenity นี่ก็ครบเลย อืม ของเขาหอมด้วย ก็เรียกว่า amenity ครบอะที่นี่ อืม ก็อันนี้คร่าวๆเป็นห้องของที่นี่นะคะที่เลอบริสตอลจริงๆเขาก็มีห้องที่เป็น room type ที่เป็นธรรมดาด้วยนะ ซึ่งห้องก็จะมีระเบียงออกมาข้างหน้า เห็นวิวนั่งแบบสวยงามเหมือนกันค่ะ แต่อันนี้เดี๋ยวออกไปดูวิวหน่อยไหมเดี๋ยวออกไปดูวิวข้างนอกหน่อยไหมว้าวเห็นไหม ดูวิวดูวิวระเบียงคือกว้างมากเลยอะ <laughs> แต่อันนี้หิมะตกอยู่ก็เลยแบบ เอ่ออาจจะแบบว่าไม่เหมาะกับการนั่งชิลอะไรอย่างเงี้ยแต่ดูวิวซะก่อนเนาะโอเค ที่เลอบริสตอลเนี่ยเขามีสปาด้วยนะ เผื่อใครไปแบบทำ activity ไปสกีไป snowshoeing แล้วมาเหนื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยอยากจะนวดอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถมีเมนูนวดที่นี่เหมือนกัน แต่ถ้าใครอยากผ่อนคลายมากกว่านั้น ที่นี่เขามี thermal bath เหมือนกันในโรงแรมเป็นสระมีแบบ indoor outdoor แล้วก็ไม่ต้องไปสาธารณะด้วยเนาะอันเนี้ยสวยด้วยข้างหลังเป็นวิวแบบวิวดีเลยอะเมื่อกี้ไปเช็คมาแล้ว ก็เผื่อใครอยากจะแบบชิลๆนะก็ไปชิลที่สระน้ำของโรงแรมได้ค่ะ
รอเธอจนปวดหัวโอ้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 ยรอเธอตอบไลน์จนปวดคอ เบื่อแล้วต้องนั่งคอย กินข้าวไม่อร่อยจนปวดท้อง
แต่ไม่ต้องกลัวเพราะเรามี D Health Plus
ความคุ้มครองสุขภาพคนเจนใหม่
เหมาจ่ายค่าห้องค่ารักษา ห้า ล้านบาท
ครอบคลุมโรคเล็กถึงโรคแรงๆ
ปรับเปลี่ยนแผนได้
เบี้ยไม่แพง พวกเราซื้อแล้ว เพื่อนๆซื้อกันหรือยัง
สำหรับใครที่อยากไปท่องเที่ยวกับกาญจนา หงษ์ทองนะคะ เราก็ร่วมกับ partner หลาย ๆ เจ้าเลย ซึ่งเป็นบริษัททัวร์นะอ่าเอาเป็นว่าตั้งแต่สมมติตั้งแต่เดือนมีนาเป็นต้นไปเนี่ยเราก็จะมีทริปไปต้นเดือนนี้นะคะ จะมีทริปไปอียิปต์อ่าใครอยากไปอียิปต์กับเราในช่วงต้นมีนาเลยนะคะ ประมาณ สิบ วันนอนบนเรือสำราญด้วยล่องแม่น้ำไนล์แล้วก็ไปพีระมิดไปอาบูซิมเบลอะไรทุกอย่างเลย ช่วงปลายเดือนมีนาคมค่ะ ยี่สิบถึงยี่สิบแปด มีนาคม อันนี้เราจะไปตุรกีเป็น Grand ตุรกีทำไมถึงพูดว่า Grand ตุรกี ทัวร์ทั่วไปก็จัดไปแค่คัปปาโดเกีย อิสตันบูล เอเฟซัสอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ เราเนี่ยไปทางฝั่งทะเลดำด้วย เราไปทุกมุมเลยทางฝั่งทะเลเมดิเตอร์เรเนียนเอ่อทะเลมามาร่า เรียกว่าเป็นทริปสี่ทะเล สองอารยธรรม สี่ทะเล ดังนั้นจึงเป็น Grand ตุรกีที่อยากให้ทุกคนไปค่ะ ก็ช่วงปลายเดือนมีนา จากนั้น หกถึงยี่สิบ เมษาค่ะ เป็นทริปไปเปรูโบลิเวีย super exotic เลยนะคะ ที่นี่ไปมาชูปิกชูภูเขาสายรุ้งเอ่อทะเลสาบติติกากาแล้วก็ข้ามไปที่ทะเลเกลืออูยูนีเมืองลาปาสที่โบลิเวียค่ะ เป็นทริปที่ยาวหน่อยในช่วงสงกรานต์แต่เชื่อวันหยุดแล้วเนี่ย มนุษย์เงินเดือนน่าจะลดอ่าน่าจะหยุดลาพักร้อนสักประมาณ หก วันได้ค่ะ เมื่อรวมวันหยุดทั้งหมดแล้วนะคะ ก็ไปสบายๆ จากนั้นเดือนพฤษภาค่ะ เผื่อใครอยากจะไปล่องเมดิเตอร์เรเนียนกับเรานะคะ กับเรือคอสตาทอสคานาก็ช่วง สี่ถึงสิบสี่ พฤษภาค่ะ เป็นการล่องเรือสำราญไปใน สาม ประเทศ สเปน อิตาลี ฝรั่งเศสนะคะ สาม ประเทศนี้สวยทุก port ที่แวะค่ะ นะจากนั้นในเดือนมิถุนายนนะคะ เราก็มีล่องเรือ Albatross Expedition ไปที่เกาะสวาบาร์ค่ะ เป็นเกาะที่อยู่ขั้วโลกเหนือเลยเนาะตรงนี้หนาวแต่ก็สวยไปดู หมีขั้วโลกเหนือกันเนาะที่เกาะสวาบาร์ค่ะ ใครอยากไปกับเราก็สอบถามมาได้ สิบเก้าถึงยี่สิบเก้า มิถุนาถ้าจำไม่ผิดค่ะ จากนั้นค่ะช่วงเดือนตุลามีทริปไปดูแสงเหนือที่หมู่เกาะโลฟอร์เทนเผื่อใครอยากจะไปกับเรา ก็เป็นทริปที่ปีนี้เขาบอกว่าเป็นปีที่แสงเหนือกระฉูดที่สุด ไม่ไปได้ยังไงนะคะ ก็สอบถามเข้ามาค่ะที่ที่จะไปถ้าใครจะไปหมู่เกาะโลฟอร์เทนกับเรารวมถึงเอ่ออาจจะมีทริปช่วงต้นพฤศจิกาเนี่ยไป hiking ที่ย่าติงด้วยเผื่อใครสนใจนะคะ ก็ลองสอบถามมาได้ค่ะ ทั้งหมดนี้ก็คือปี สองพันยี่สิบสี่ ที่เราจะเดินทางไปด้วยกัน ใครสนใจมาทริปไหนนะคะ ก็ติดต่อได้ทุกช่องทางนะคะ ขอโปรแกรมมาได้อย่างเช่นที่ขึ้น ไลน์ ไลน์ Juicy Journey เนี่ยมาขอโปรแกรมได้ หรือจะ ไอ จี การ underscore underscore หงทองเอ่อ Facebook KanClub ค่ะ ทุกช่องทางสามารถติดต่อมาเพื่อขอโปรแกรมได้หมดเลยค่ะ
โคลัมเบีย Thailand พูดถึงเมือง Leukerbad เนี่ยเป็นเมืองเล็กๆที่เที่ยวง่ายๆ เอาจริงๆเที่ยวแค่ครึ่งชั่วโมงนะ เดินทั่วแล้วนะ ตรงกลางเมืองเนี่ยก็จะมีถนนสายหลักสองฟากฝั่งของถนนเนี่ยก็จะมีคาเฟ่ มีร้านอาหาร มีโรงแรม เอาจริงๆเที่ยวได้ทั้งปีเลยนะ เพราะว่าก็จะมีนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาเพื่อที่จะมาอยากมา อาบน้ำแร่ ท่ามกลางเทือกเขาแอลป์โรงแรมที่นี่ถ้าส่วนใหญ่ถ้าเป็นสี่ดาวห้าดาวเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมีสระที่มีไว้อาบน้ำแร่อาบน้ำพุร้อนของตัวเองอยู่ในโรงแรมเลย จริงๆก็เป็นเมืองที่มีชื่อเสียงเรื่องน้ำพุร้อนนี่หลายศตวรรษแล้วนะ อ่ะไปเดินดูในเมืองเก่ากันเนี่ยยิ่งน่าสนใจจะรู้เลยว่า Leukerbad เป็นเมืองที่มีเสน่ห์มาก บ้านช่องห้องหับเนี่ยยังเก่าแก่เป็นบ้านไม้เขายังเก็บไว้อยู่เลยอะทำให้นึกถึงตอนที่ไปเมืองซาสเฟวิธีการสร้างบ้านอะไรเงี้ยเหมือนกันเลย ที่เห็นอยู่นี้ก็น่าจะอายุเป็นร้อยปีอะกลางเมืองก็จะมีโบสถ์ตั้งอยู่ จริงๆก็ไม่ได้โบสถ์ใหญ่อะไรเนาะเพราะว่าประชากรของเมืองนี้ก็ไม่เยอะด้วย นอกจากมาอาบน้ำแร่แช่น้ำร้อนเนาะคนมาเมืองนี้เนี่ยส่วนใหญ่เขาก็มีแผนมาเล่นสกีกันด้วยนะในฤดูหนาว แล้วก็มา hiking ในช่วง summer เราก็จะเห็นว่ามีลานสกีใหญ่ๆ แล้วดูจากทรงของเทือกเขาแอลป์ที่อยู่ล้อมรอบเนี่ยรู้เลยว่าช่วง summer นี่สาย hiking นี่ก็น่าจะเดินกันสนุกเลย ความจริงคนมาสวิสถ้าอยากจะมาแช่น้ำแร่แช่น้ำร้อนอะไรอย่างเงี้ยมาเมืองนี้แล้วอยู่สักสามวันเนี่ยกำลังดีเนาะมันอาจจะเป็นเมืองไม่ได้ใหญ่นะ แต่ว่าเราถ้าเที่ยวเที่ยวชิลๆอ่ะแล้วแบบเออวันนี้แช่น้ำแร่เอาวันนี้ไปเดินเที่ยวในเมืองเอาวันนี้ไป hiking อะไรอย่างเงี้ยสักสองสามวันน่าจะกำลังดี ขึ้นมาถึงเกมมี่แล้วค่ะ ก็เราเดินมาจากในตัวเมืองเนาะมันก็จะมีทางที่แบบผ่านแบบบ้านโบราณโบราณ บ้านเก่าแก่อะไรอย่างนี้ แล้วก็ขึ้นมาถึงสถานีเคเบิลที่ขึ้นมาเกมมี่ เกมมี่ก็จะสูงประมาณ สองพัน กว่าเมตร ซึ่งโชคดีนะเนี่ยที่เราขึ้นมาตอนแบบช้าหน่อยไงเออ เพราะว่าคนอื่นที่ขึ้นมาตอนเช้าอ่ะ ไม่เห็นวิวอะไรเลย คือ ข้างบนนี้แบบปิดหนาหมอกนี่หนาทึบหมดเลย แสงเพิ่งเห็นเขาเรียกอะไรนะ เพิ่งเห็นวิว เนี่ยเพิ่งเห็นได้ไม่ไม่นาน ก็ขึ้นมาเนี้ยอย่างแรกเลยสำหรับ คนที่จะขึ้นมาทำกิจกรรม เป็นทั้ง winter activity หรือว่า summer อะไรเงี้ยข้างบนเนี้ยก็จะเป็นจุดเริ่มต้นทำทุกสิ่งอย่างเลย ส่วนคนขึ้นมาชมวิวก็จะชมวิวได้ตลอดทั้งปี เพราะว่าขึ้นมามันจะเห็นเนี่ยยอดเขาต่างๆของ สวิสเนาะซึ่งแบบ มันก็จะเขียนเอาไว้ในนี้เนี่ย คือ เนี่ยก็จะเป็นแบบ วิวเหมือนแบบยอดเขาต่างๆของสวิสซึ่งแมทเทอร์ฮอร์นอะไรอย่างงี้ก็มีอืมก็ จริงๆยอดเขาเยอะนะแต่คนก็จะรู้จักแต่แมทเทอร์ฮอร์นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเนี่ยมันก็จะอยู่เทือกนี้หมดเลยเพราะว่าระนาบนี้ก็จะเป็นเทือกเขาของของสวิสทั้งหมด เป็นยอดเขาเป็นยอดเขาของสวิสทั้งหมดใดๆคือ เคเบิลที่ขึ้นมาเนี่ยประมาณเจ็ดนาทีแค่นั้นเองเป็นเคเบิลที่แบบชันมากแล้วก็ขึ้นเร็วมากดังนั้นเจ็ดนาทีปุ๊บขึ้นมาถึงบนยอดแล้ว สำหรับคนที่อยากจะขึ้นมาไม่ได้พักที่นี่จะขึ้นมากินอาหารก็จะมีร้านอาหารชมวิวสำหรับคนทำกิจกรรมก็กินอาหารชมทำกิจกรรมสำหรับคนที่อยากจะขึ้นมาพักที่นี่ที่นี่ก็มีโรงแรมด้วย ที่พักก็ดีมากเลยเดี๋ยวมาครั้งหน้าต้องพักแหละโธ่ เนี่ยดูสิที่พักเขาแบบเลิศอยู่นะเนี่ย เนี่ยเขามีที่พักด้วยเดี๋ยวว่าจะขอไปดูไม่รู้ว่าจะได้ดูหรือเปล่าอะไรเงี้ยอยากรู้ไว้เผื่อครั้งหน้าจะมาพักอะไรอย่างเงี้ยก็ใครพักบนนี้แน่นอนวิวคือเลิศเลิศแน่นอนคือช่วง sunset sunrise อะไรเงี้ยเวลาพักบนยอดเขาเนาะที่สวิสอ่ะ มันก็จะ work อะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็คือทั้งหมดของเกมมี่ค่ะซึ่งจะพักก็ได้จะขึ้นมา day trip จะทำกิจกรรมอะไรก็คือได้หมดเลยพูดถึงกระเช้านิดนึงเขามีกระเช้าขึ้นลงทุกครึ่งชั่วโมงก็คือเช่นสิบ สิบครึ่ง สิบเอ็ด สิบเอ็ดครึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ทุกขึ้นลงแบบนี้ทุกชั่วโมงดังนั้นเนี่ยแต่ช่วงนี้มันเป็นช่วงหน้าหนาวเนอะเราก็อาจจะเห็นแบบคนขึ้นมาน้อยหน่อยแล้ววันนี้เมื่อเช้ามันอากาศยังไม่ค่อยดีด้วยคนก็เลยยังไม่ได้ขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยปกตินี่ก็จะน่าจะแน่นอยู่บนนี้เนาะอ่ะอันนี้ก็คือเกมมี่ค่ะซึ่งปกติขึ้นมาถ้าเป็น winter activity เนี่ยก็จะได้ทั้งเอ่อ sledge เอ่อ snowshoeing ski อะไรอย่างนี้ได้หมดเลยที่จะมาทำกิจกรรมที่นี่
โห คุ้มค่ามากเลยค่ะ มาที่ Leukerbad เนาะ อย่างที่บอกไปตั้งแต่ช่วงต้นรายการแล้วนะคะว่ามาสวิสหลายครั้งมาก ไม่เคยมาเมืองนี้เลย ซึ่งเห็นไหมคะ ในประเทศประเทศหนึ่งเนี่ยเราสามารถเที่ยวไปเที่ยวมาได้แบบหลาย ๆ ครั้ง ต่อให้เราเคยมาประเทศนี้แล้ว แต่มันมีที่ที่เราไม่เคยมา ที่นี่เองก็เช่นกันค่ะ ที่ Leukerbad มันเป็น mood ของเมืองเหมือนแบบพวกคาร์ลวีวาลีอะไรพวกเนี้ยที่แบบว่าเป็นมี thermal bath เยอะๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่งถ้าใครมาสวิสแล้วอยากจะแบบมา หมู่บ้านที่แบบเล็กๆ มีคนอยู่ไม่กี่คน มีบ้านเก่าๆ บ้านไม้เก่าๆ โบราณอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เป็น mood ของการผ่อนคลายพักผ่อนเอ่ออย่างโรงแรมที่เรานอนเนาะเลอบริสตอลอย่างเงี้ยก็จะมีสระซึ่งแบบแช่ไปแบบโหวิวคือแบบ เลอค่ามหาศาลมาก แต่ถ้าใครพักในโรงแรมที่ไม่ได้มีสระนะคะ ก็ไปที่ thermal bath ได้ที่เป็น Public อ่าอย่างที่เราไปอย่างเงี้ยก็มี สิบเอ็ด บ่อนะ ก็โออยู่นะเออคือเลือกลงตรงนู้นตรงนี้ได้เลยอ่ะเออสลับอยู่ทั้งวันได้เลย สามารถแบบซื้อ pass แล้วก็อยู่ทั้งวันได้เลย ก็อันนี้เป็น mood ของ Leukerbad นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยกิจกรรมอ่ะมาแล้วไม่ได้แค่เป็น thermal bath นะ อย่างเมื่อวานเราก็ไป snowshoeing อ่ามีกิจกรรมเยอะแยะเลยค่ะ อย่างเช่นเอ่อขึ้นไปที่เกมมี่อย่างเงี้ยก็เป็นจุดชมวิว ซึ่งแบบโหเห็นวิวยอดเขาของสวิสสวยๆ ถ้าวันอากาศดีๆอะไรเงี้ยเนาะหรืออย่างเมื่อวานนี้เราก็ขึ้นไปอีกยอดหนึ่งคือมันมีหลายขึ้นหลายที่ให้ขึ้นนะเออแต่เราเมื่อวานขึ้นไปอีกที่นึงแต่เมื่อวานอากาศปิด วันนี้ยังพอเปิดแล้วก็เห็นวิวสวยๆบ้างทำให้รู้ว่า Leukerbad เนี่ยเป็นเมืองที่อยู่ในหุบเขาในเขตสวิสแอลป์ที่สวยงามมาก เอาเป็นว่าถ้าใครมาสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ลองแนะนำว่าลองมาที่นี่ดูอาจจะนั่งรถขึ้นรถไฟต่อรถเมล์แต่ว่าถ้าคุณมี Swiss Pass ก็สามารถใช้ได้ตลอดทริปเลยค่ะ งั้นก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะคะสำหรับ Swiss Travel System นะคะที่มี Swiss Pass ให้เราได้เดินทางในครั้งนี้ค่ะ รวมถึงการท่องเที่ยวสวิสค่ะ Switzerland Tourism ที่ organize ทริปนี้ให้เรานะคะ แล้วก็การท่องเที่ยว Leukerbad ด้วยค่ะ Leukerbad Tourism ที่เขาก็แบบโอ้โห พาเราไปตรงไปดูตรงนู้นตรงนี้ของเมืองเนาะแล้วก็กิจกรรมต่างๆด้วยค่ะ ทั้งหมดนี้ก็คือต้องขอบคุณแล้วก็ Elite Health Plus จากเมืองไทยประกันชีวิตค่ะ GoPro by Aqua Pro Thailand แล้วก็ Samsung เอส ยี่สิบสาม Ultra และ TrueMove H ไม่พลาดทุกการสื่อสารนะคะทำให้เรามีอินเทอร์เน็ตใช้ทุกที่เลยค่ะ ที่เรามาในครั้งนี้สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ